กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าด้วยนะคะ ขอบคุณทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งเพื่อนบ้านของเรานะคะ และฝั่งต่างประเทศด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ ฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า เรามาสรุปแนวทางกันก่อนนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางฮานอยสูตรวัดใจนะคะ ซึ่งเข้ามาแล้ว ห้าสิบแปด งวดซ้อนนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ สี่ กับ ศูนย์ นะคะ แนวทางเข้านะคะ นอยพิเศษ เจ็ดศูนย์ นะคะ แอดมินก็เจาะไม่ได้นะคะ เสียดายมากเลยนะคะ หลุดไปนะคะ ไม่งั้นก็จะมาตัวกลับนะคะ ตัววิ่งก็มานะคะ ศูนย์ ส่วนล่างนะคะ แปดศูนย์ นะคะ มานะคะ พี่น้องจ๋า มาตัวชอบด้วยนะคะ แปดศูนย์ ศูนย์แปด ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับ ใช่ไหมคะ ตัวที่แอดมินติ๊กว่าชอบนะคะ ส่วนนอยปกติ สองสาม นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ส่วน ศูนย์สี่ เสียดายมากเลยนะคะ พี่น้อง แอดมินก็เจาะ ศูนย์ห้า อ๋อ มาพี่น้อง แต่เขามาตัวกลับอีกแล้วพี่น้องจ๋า มา มา ศูนย์สี่สี่ศูนย์ เพราะว่าแอดมินเอาตัวนี้ใช่ไหม แอดมินให้เด่นสี่ใช่ไหมคะ แอดมินก็มา สี่ศูนย์ แล้วแอดมินก็เลยไม่เอาตรงนี้ แอดมินมีพูดนะคะในคลิป เขาก็เข้ามาอยู่นะคะ มาล่างนะคะ นอย วี ไอ พี นะคะ หนึ่งห้า หลุดไปนะคะ ตัววิ่งมานะคะ ห้า ส่วน เจ็ดสี่ นะคะ เจ็ดสี่ ก็มานะคะ พี่น้องจ๋า มาตัวกลับอีกแล้วพี่น้อง วันนี้แปลกมากเลยนะคะ มาตัวกลับนะคะ ไม่มาตัวตรงเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็สรุปว่าโอเคนะคะ มาสามนอยนะคะ พี่น้องจ๋า ใครได้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะจ๊ะ ถ้าใครไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ งวดหน้าเอาใหม่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า สักวันต้องเป็นของเราใช่ไหมคะ แตกสามนอยนะคะ พี่น้องมาล่างหมดเลยนะคะ แปดศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดสี่ล่างหมดเลยนะจ๊ะ วันนี้สูตรนี้ปังสองวันแล้วนะคะ โอเคนะคะ ว่าวหลายย้ายห่างเนาะพี่น้องจ๋า เรามารับชมของวันนี้กันเลยจ้า ลบไม่ค่อยออกแล้วพี่น้องจ๋า อ๋อแอดมินลืมชี้แจงนะคะลืมบอกไปว่า แอดมินได้คิดและไตร่ตรองไว้แล้วนะคะว่าแอดมินจะปรับเปลี่ยนสูตรใหม่นะคะให้ จากเลขเยอะให้ลดลงน้อยลงนะคะจะไม่ให้เยอะแล้วนะคะ ก็ไม่ใช่อะไรนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะแอดมินก็คัดแล้วก็เน้นพิเศษแล้วก็เจาะตัว เด่นมานะคะ วันที่สิบสาม เดือนเจ็ดปีหกสิบสี่นะคะแนวทางฮานอย สูตร วัดใจนะจ๊ะ แอดมินก็ให้เอ่อ เข้ามาแล้วห้าสิบ แปดงวดซ้อนนะคะห้าสิบแปดงวดซ้อนนะคะ วันนี้นะคะแอดมินให้เด่นไปที่ สี่กับหกนะคะ สำหรับสายวิ่งนะจ๊ะก็จะมี หนึ่ง แปด เก้า สองนะคะสำหรับสายวิ่ง เรามาเจาะ สี่กันนะคะ ก็จะมี สี่ สอง สี่ ห้า แล้วก็สี่ หกนะคะ พอนะคะไม่เยอะนะคะ ส่วนเด่นหกนะคะก็จะมี หก สอง หก เจ็ด หก เก้านะคะ มีแค่นี้นะคะพอนะคะ และจะมีชุดกันนะคะพี่น้องจ๋าชุดกัน หรือชุดรองนั่นเองนะคะ ก็จะมี ศูนย์ สอง ห้า เก้า เจ็ด เก้านะคะพอนะคะไม่เยอะนะคะ แอดมินคิดแล้วนะคะถ้าเข้าก็คือเข้านะคะพี่น้องจ๋าถ้าหลุดก็คือหลุดนะคะแต่แอดมินก็ภาวนาให้มานะคะ ขอให้เข้านะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะจะเป็น หก สอง หก เก้า แล้วก็สี่ สองนะคะส่วนชุดกันที่แอดมินชอบก็จะเป็นห้า เก้านะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า เดี๋ยวแอดมินซูมให้เห็นใกล้ๆนะคะพี่น้อง ใครชอบคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยนะจ๊ะ เลขน้อยนะคะ เน้นแล้วก็ คัดพิเศษนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า